ครับเราก็มาต่อกันใน EP 2 ซึ่งใน EP 2 เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่อง การเรียนนิติศาสตร์เรียนคณะนิติศาสตร์เราจะต้องเจออะไรบ้าง แน่นอนสิ่งที่เราจะต้องเจอทั้งหมด คือเราจะต้องเจอวิชาบังคับ หรือเรียกว่าวิชาแกนก็คือเป็นวิชาทางด้านกฎหมาย เราจะเจอกฎหมายอย่างหลากหลายทีเดียว และเยอะนะครับเยอะมากแบ่งออกเป็นหลายวิชามากแต่หลักๆเลยสิ่งที่เราจะต้องเจอเข้าไปวันแรกเจอแน่นอนเนี่ยแพ่ง กฎหมายแพ่ง กฎหมายอาญากฎหมายวิแพ่งกฎหมายวิอาญานะครับ ซึ่ง กฎหมายแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาเนี่ย เป็นรวมกันแล้วเนี่ย แบ่งออกเป็น22วิชาเลยนะครับ22วิชาเนี่ย แต่บางมหาลัยก็อาจจะแบ่งออกเป็น20 21วิชา ประมาณนี้ซึ่ง อย่างกฎหมายแพ่งเนี่ยถ้าเราเปิดในประมวลแพ่งเนี่ยมันเยอะมาก แบ่งออกเป็น15วิชาด้วยกันเท่าที่ผมนับตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิชานิติกรรมสัญญาวิชาละเมิดวิชาหนี้ วิชาทรัพย์สินกฎหมายทรัพย์สินกฎหมายครอบครัวกฎหมายมรดกเป็นต้นแบ่งออกเป็นแล้วแพ่งเนี่ยแบ่งออกเป็น15วิชา กฎหมายอาญาแบ่งได้เป็น3วิชา ก็คือวิชา อาญาภาคทั่วไป และก็อาญาภาคความผิด อาญาภาคทั่วไป1วิชาอาญาภาคความผิดแบ่งออกเป็น2วิชาก็รวมเป็น3วิแพ่ง ก็มีวิแพ่ง1วิแพ่ง2 1วิชาวิแพ่ง3วิแพ่ง4 1วิชารวมเป็น2วิอาญาวิอาญา1วิอาญา2 1วิชา วิอาญา3วิอาญา4 1วิชารวมกันแล้วเป็น22วิชา เราเจอ กฎหมายแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาแล้วเรายังเจอกฎหมายพิเศษต่างๆอีกนะครับ มีกฎหมายมหาชนกฎหมายรัฐธรรมนูญกระบวนการยุติธรรมประวัติศาสตร์กฎหมายกฎหมายปกครองกฎหมายภาษีกฎหมายแรงงานกฎหมายล้มละลายฟื้นฟูกิจการกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลแผนกคดีเมืองกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานิติปรัชญาการว่าความวิชาชีพและจรรยาบรรณนักกฎหมายกฎหมายที่ดิน นี่คือวิชาแกน ทั้งหมดซึ่งผมนับตรงเนี้ย นับได้อีก15วิชารวม22บวก15เป็น37วิชาแต่ว่าแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะมีวิชาแตกต่างกันออกไป ทุกมหาลัยมีตรงนี้แน่นอนครับมีตรงนี้แน่นอน แต่ว่าบางมหาลัยก็อาจจะ มี หรืออาจจะไม่มีวิชาที่ผมขีดแดดไว้เนี่ยสีแดง กระบวนการยุติธรรมนะครับ รามคำแหงไม่มีจุฬามีประวัติศาสตร์ทางกฎหมายรามคำแหงมีนะครับธรรมศาสตร์ก็มี กฎหมายที่ดินบางมหาวิทยาลัยก็เอาไปรวมกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยทรัพย์สินก็รวมกัน รวมเบ็ดเสร็จแล้ว37วิชานี้จะบวกลบ ประมาณ3วิชาแต่ละมหาลัย วิชาแกนนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็อาจจะสัก 34-35 วิชาแกน มหาวิทยาลัยจุฬาก็อาจจะสัก 35-36 วิชาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าอ๋อพี่วิชาแกนวิชาบังคับทางด้านนิติศาสตร์เรียนตามนี้แล้วแต่ละวิชา เรียนเกี่ยวกับอะไรแต่ละวิชาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง วิชาแพ่งก็ได้พูดไปแล้วก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรียนนิติกรรมสัญญา เรียนหนี้เรียนละเมิดเรียนทรัพย์นะครับเอกเทศสัญญาบับ2นะครับเรียนเรื่องตั๋วเงินเรียนเรื่องค้ำประกันจำนำจำนองเป็นต้นเยอะมากแบ่งออกเป็น15วิชาเลย วิชากฎหมายอาญาได้เรียนเกี่ยวกับอาญาภาคทั่วไปเจตนาพยายาม ต่างกันยังไงเจตนาโดยพลาด นะครับได้เรียนเรื่องตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนได้เรียนเรื่องการกระทำความผิดลักทรัพย์ ฆ่าชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นถ้าเจ้าหน้าที่กระทำความผิดล่ะก็ต้องรับโทษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปก็ได้เรียนกฎหมายอาญานะครับการให้สินบนเจ้าพนักงานรับสินบน157ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยเจอในข่าวประจำวิแพ่ง2ก็เรียนเกี่ยวกับกระบวนการ ในศาลและทีนี้ ใครจะฟ้องศาล ต้องมีอำนาจฟ้อง ต้องมีอำนาจฟ้องไม่ใช่ว่าเด๋อดาไปฟ้องศาล ไม่ได้เราจะต้องมีอำนาจฟ้องศาล ศาลไหน อยู่กรุงเทพมหานครจะไปฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ไหมจะไปฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นได้ไหมเหตุเกิดที่ไหน นะครับเหตุเกิดที่ขอนแก่นจะไปฟ้องศาลกรุงเทพได้ไหม อันนี้ได้เรียนกระบวนการ ขอคุ้มครองขอคุ้มครองชั่วคราว บังคับคดี ถ้าศาลพิพากษาให้เราแพ้เราจะอุทธรณ์ได้ไหมทุนทรัพย์เท่าไหร่ถึงจะอุทธรณ์ได้เป็นต้น วิอาญาแน่นอนคนที่จะเอาคดีอาญามาฟ้องศาลก็ต้องเป็นผู้เสียหายผู้เสียหายฟ้องศาล อัยการ ว่ายังไง อำนาจพนักงานสอบสวนเหตุเกิดที่ รามคำแหง จะเอาพนักงานสอบสวนสน.ตลิ่งชัน มาสอบสวนได้ไหม เหตุเกิดที่ อำเภอเมืองเชียงใหม่จะเอาพนักงานสอบสวน จังหวัดลำพูนมาสอบสวนได้ไหมไม่ได้ก็ต้องเอาพนักงานสอบสวนสภ.สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงใหม่มาสอบสวนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กระบวนการมีอะไรบ้าง ถ้าศาลพิพากษาให้เราแพ้อุทธรณ์ได้ไหมอุทธรณ์ยังไง นะครับโทษเท่าไหร่อุทธรณ์ได้ อย่างนี้เป็นต้นโจทก์อุทธรณ์ได้ไหมจำเลยอุทธรณ์ได้ไหมเอาไปเรียน นะครับทีนี้ กฎหมายมหาชนเรียนเรื่องอะไรเรียนเรื่องหลักๆคือ ก็เรียนเรื่องกฎหมายมหาชนนะเรียนเรื่องรัฐกฎหมายมหาชนคืออะไรความหมายอาจจะอยู่ในคำถามก็ได้ให้นักศึกษาอธิบายว่ากฎหมายมหาชนคืออะไร ก็ต้องอธิบายให้ได้กฎหมายมหาชนแตกต่างกับกฎหมายเอกชนอย่างไร กฎหมายมหาชนมีลักษณะอย่างไร กฎหมายมหาชนในประเทศไทยเป็นยังไง รัชกาลที่5มีบทบาท เกี่ยวกับกฎหมายมหาชนไหม เรียนเรื่องการ รัฐหนึ่งต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นต้นนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญแน่นอนว่ามีคำว่ารัฐธรรมนูญก็ได้เรียนเรื่องว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดนะรัฐรัฐหนึ่งประเทศประเทศหนึ่งก็ต้องมีรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆที่ผมว่ามาแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญากฎหมายต่างๆเหล่านี้จะมาขัดกับรัฐธรรมนูญของประเทศนั้นของรัฐนั้นไม่ได้ ทำไมรัฐธรรมนูญถึงเป็นกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในรัฐธรรมนูญประกอบด้วยอะไรบ้าง มีการบัญญัติสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญไหม และถ้ากฎหมายต่างๆเหล่านี้ขัดรัฐธรรมนูญจะต้องทำอย่างไรจะต้องฟ้องศาลไหนอันนี้คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายประเทศไทยมีศาลยุติธรรมศาลทหารศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญอ้าว ประเทศอเมริกาล่ะมีไหม ประเทศเยอรมันมีไหมมีศาลรัฐธรรมนูญไหม เยอรมันมีไหมศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันมีไหมศาลทหารศาลทหารใช้ตอนไหนเป็นต้นเรือนจำเป็นยังไงเรือนจำที่ไทยดีไหมเมื่อมีนักโทษควรที่จะให้เขาอยู่ยังไงควรที่จะให้เขามีสิทธิยังไง การพระราชทานอภัยโทษอย่างนี้เป็นต้นกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายตำรวจอัยการ อย่างนี้นะครับก็จะได้เรียนกระบวนการยุติธรรม ประวัติศาสตร์กฎหมายประวัติศาสตร์กฎหมายตะวันตก เพลโตอริสโตเติลจอห์นล็อกมองเตสกิเออร์ นะการเกิดขึ้นของกฎหมายประวัติศาสตร์กฎหมายการเกิดขึ้นของกฎหมายวิวัฒนาการทางด้านกฎหมาย ในประเทศไทยของเราล่ะ สุโขทัยใช้กฎหมายอะไรอยุธยาใช้กฎหมายอะไรธนบุรีใช้กฎหมายอะไรกรุงรัตนโกสินทร์ใช้กฎหมายอะไรและกฎหมายที่เราใช้มาปัจจุบันเนี่ยมีวิวัฒนาการอย่างไรชาวต่างชาติประเทศไหนบ้างที่มาร่างกฎหมายแพ่งให้เราอย่างนี้เป็นต้นก็จะได้เรียน แน่นอนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องรัชกาลที่5แน่นอนเพราะว่าพระองค์ท่านมีบทบาทได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับพระองค์เจ้าระพีแน่นอนเพราะท่านมีบทบาทต่อประวัติศาสตร์กฎหมายไทย กฎหมายปกครองกฎหมายปกครองก็จะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า หน่วยงานของรัฐ ก็จะได้เรียนเรื่องต่างๆเจ้าหน้าที่มาทำละเมิดกับเรา ทำยังไงสร้างถนนเนี่ยสร้างถนนลุกล้ำเข้ามาในที่ดินของเรากฎหมายปกครอง นะ อบต.ไปจ้างบริษัท ก่อให้ทำถนน กฎหมายปกครอง อบต.ไปจ้างบริษัทให้ทำสะพานกฎหมายปกครองอย่างนี้เป็นต้นในศาลปกครองล่ะการที่จะนำคดีไปยื่นศาลปกครองศาลปกครองมีอำนาจรับคดีอะไรบ้างกฎหมายปกครองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กฎหมายภาษีอากรเราจะต้องเสียภาษีไหมเรามีเงินได้พึงประเมินเท่าไหร่เราถึงจะต้องเสียภาษี ปีนี้ผมบริษัทผมมีรายได้150ล้านต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ภาษี ถ้าผมอยากลดหย่อนภาษีจะต้องทำยังไงอะไรลดหย่อนภาษีได้อะไรลดหย่อนภาษีไม่ได้กฎหมายภาษี ผมเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย200วันจะต้องเสียภาษีไหมมาเที่ยวประเทศไทย7วันจะต้องเสียภาษีไหมถือหลุยส์วิตตองจากต่างประเทศซื้อที่ฝรั่งเศสเข้ามาในประเทศไทยจะต้องเอาหลุยส์วิตตองมาคำนวณเป็นรายได้พึงประเมินไหม ผมได้รับมรดกจากปู่ย่าตาทวดจากพ่อจากแม่ต้องเอามาคำนวณเป็นเงินได้พึงประเมินที่จะต้องเสียภาษีไหมอันนี้ก็คือกฎหมายภาษีกฎหมายแรงงาน กฎหมายแรงงานก็เกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนบริษัทต่างๆมีนายจ้างมีลูกจ้างก็ต้องนายจ้างก็ต้องมีสิทธิหน้าที่ลูกจ้างก็ต้องมีสิทธิหน้าที่นะครับ ถ้าจะเลิกจ้างลูกจ้างก็ต้องเลิกจ้างให้มันเป็นธรรมก็ต้องมีเงินทดแทนให้เขาถ้าลูกจ้างจะลาป่วยลากิจ ลูกจ้างเป็นผู้หญิงท้อง ลาป่วยได้ไหมลากิจได้ไหม สมมติลูกจ้างเป็นผู้หญิงจะให้เขาไปทำงานที่อันตรายอันตรายได้ไหมก็เป็นสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างลูกจ้างกฎหมายล้มละลายฟื้นฟูกิจการก็คือคนที่เป็นหนี้มากๆปกติเนี่ยคนที่เป็นหนี้ 1,000 2,000 10,000 20,000 ก็เราก็จะได้เรียนในนี้แล้วแต่ถ้าโอ้มันไม่มีทางออก ผมเป็นหนี้1 ล้านบาทผมเป็นหนี้10 ล้านบาทไม่มีทางออกในชีวิตเลยเราที่เป็นเจ้าหนี้เราจะทำยังไงก็ฟ้องล้มละลายเลยเนี่ยจะได้เรียนกฎหมายล้มละลายเมื่อฟ้องล้มละลายปุ๊บ ฟ้องนายกล้มละลายเจ้าหนี้ของนายกทั้งหมดก็ต้องมาขอรับชำระหนี้ ศาลก็จะตั้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มาดูและมาดูลูกหนี้ทรัพย์สินมีอะไรมีอะไรบ้างจะแบ่งเจ้าหนี้กันยังไงนะครับอันนี้คือกฎหมายล้มละลายฟื้นฟูกิจการ ลูกหนี้มีโอกาสที่จะฟื้นฟูกิจการได้ไหมนะครับทีนี้มากฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศแบ่งเป็นคดีบุคคลคดีเมืองคดีบุคคล ก็ได้เรียน1วิชาคดีเมืองกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองก็ได้เรียน1วิชาแผนกคดีบุคคลเรียนเกี่ยวกับอะไรเรียนเกี่ยวกับสัญชาติ เรียนเกี่ยวกับสัญชาติ ผมเกิดมาเป็นคนไทยมีสัญชาติไทย ผมได้สัญชาติไทยโดยอะไร โดยพ่อแม่เป็นคนไทยเขาเรียกว่าได้สัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ และก็จะได้โดย หลักดินแดนอีกละก็ต้องไปเรียนว่าสัญชาติได้เพราะอะไร ผมเป็นชาวต่างประเทศอยากได้สัญชาติไทยจะต้องทำอย่างไงอันนี้เป็นต้น ถ้าพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนอเมริกาได้สัญชาติไทยไหม ทีนี้กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองเรียนเกี่ยวกับอะไรโดยหลักๆแล้วเรียนเกี่ยวกับสนธิสัญญาจะได้เรียนว่าโอ้รัฐสองรัฐรัฐไทยกับรัฐ เบลเยียมจะมาทำข้อตกลงทำสนธิสัญญากันกฎหมายอาเซียนกฎหมาย UN นะ สนธิสัญญา เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นมาได้ยังไงสนธิสัญญาการร่างสนธิสัญญาการให้สัตยาบันสนธิสัญญาการยกเลิกสนธิสัญญาเป็นต้น ถ้าเกิดคดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาล่ะจะขึ้นศาลระหว่างประเทศ ไหม นะเท่าที่เห็นในข่าว ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมืองโอ้โหรายละเอียดเยอะมากพูดไม่จบนะครับพูดไม่หมดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาผมแต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งมีทั้งเนื้อร้องมีทั้งทำนองผมจะได้ลิขสิทธิ์ไหมผมทำงานแต่งเพลงให้กับบริษัทหนึ่งเนี่ยผมเป็นลูกจ้างบริษัทแต่งเพลงบริษัทหนึ่งบริษัท GMG สมมตินะบริษัท GMG บริษัท R ไทยอย่างนี้เป็นต้นผมเป็นลูกจ้างผมแต่งเพลงผมจะได้ลิขสิทธิ์ไหมเพลงนั้นเนื้อร้องทำนองถ้ามีคนมาก๊อปปี้เพลงผมขึ้นมาแล้วเอามาโหลดลง YouTube ผมจะฟ้องให้เขาได้ไหมลิขสิทธิ์สิทธิบัตร ผมคิดยาวิเศษตัวหนึ่งขึ้นมาได้ผมก็ต้องจดเป็นสิทธิบัตรไม่งั้นไม่ได้รับความคุ้มครอง ยาวิเศษของผมจดเป็นสิทธิบัตรได้ไหมนะครับไม่ใช่ไปซ้ำกับคนอื่นก็จดไม่ได้หรือคนอื่นจดก่อนก็จดไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น เครื่องหมายการค้าผมผลิตขนมขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นขนมขบเคี้ยวที่ทำจากข้าวโพดผมตั้งชื่อว่าขนม หอมหวาน จดได้ไหมเครื่องหมายการค้าขนมตาหอมหวานก็บอกว่าจดไม่ได้ทำไมถึงจดไม่ได้เพราะว่า มันบ่งถึงลักษณะของขนมมากเกินไปแต่ถ้าจดเป็น ขนมอะไรดีขนมตา เสือวิ่งจดได้ไหมจดได้เพราะไม่ได้บ่งถึงลักษณะของขนมจนเกินไปอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้มานิติปรัชญาโอ้โหวิชานี้เป็นวิชาที่ยากมากๆวิชานิติปรัชญาก็จะได้เรียนเรื่อง การ ตีความการอธิบายปรัชญาของสำนักกฎหมายต่างๆเช่นที่ฮอตฮิตก็คือสำนักกฎหมายบ้านเมืองสำนักกฎหมายธรรมชาติเขาตีความว่า ความยุติธรรมคืออะไรสำนักกฎหมายบ้านเมืองเห็นความยุติธรรมเป็นยังไงสำนักกฎหมายธรรมชาติ เห็นความยุติธรรมคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นกฎหมายคืออะไรความยุติธรรมคืออะไรมีนักคิดนักเขียนเกี่ยวกับวิชานิติศาสตร์ มีใครบ้างอย่างนี้เป็นต้นและในประเทศไทยของเราล่ะ เราถือตามสำนักกฎหมายสำนักไหน เป็นต้นนะครับอันนี้คือวิชานิติปรัชญาได้เรียนเกี่ยวกับปรัชญาเยอะแยะมากมายแต่แขนงออกโอ้ย ปวดหัวแทนแต่ว่าสนุกนะครับ การว่าความศาลจำลองและทีนี้เข้าไปในศาลมีโจทก์มีจำเลยมีทนายมีอัยการมีผู้พิพากษาถามค้านถามติงก็ว่ากันไปการแถลง ด้วยวาจาก็ว่ากันไปเนี่ยวิชาการว่าความ และก็วิชาการว่าความก็จะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการร่างการเขียนคำฟ้องคำร้องคำแถลงคำฟ้องอาญาไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะเขียนอะไรก็ได้ไปฟ้องศาลไม่ใช่จะต้องมีแบบฟอร์มมีคำฟ้องนะครับซึ่งเราจะต้องเขียนเป็นนะครับสัญญาเขียนยังไง พินัยกรรมเขียนยังไง คำร้องทุกข์เขียนยังไงนี่จะได้เรียนวิชาว่าความและการจัดทำเอกสารทางกฎหมายวิชาชีพและจรรยาบรรณ นักกฎหมายที่ดีเป็นยังไงทนายความมีระเบียบมีข้อบังคับ ก็คือมีข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความ บังคับทนายความทนายความจะไปยุให้เขาฟ้องร้องคดีกันได้ไหม ทนายความจะไปโฆษณาตัวเองว่าเก่งที่สุดในโลกได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำนักงานทนายความ เด่นโด่งดัง เป็นทนายความที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเขียนได้ไหมเขียนโฆษณาตัวเองอย่างนี้เขียนได้ไหมก็จะได้ไปเรียนนี่แหละวิชาชีพจรรยาบรรณ กฎหมายที่ดินก็ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับโฉนดที่ดินสปก.ที่ดินสค.1นะครับ สค2สค3ตราจองอะไรก็ว่ากันไปซึ่งแต่ละอย่างนั้นมันไม่เหมือนกันคือมันเป็นแผ่นเหมือนกันอยู่แต่ว่าเขาจะเขียนว่าเป็นโฉนดเป็นสค1เป็นสปกไว้ในแผ่นตาคุดนั่นนะที่เป็นโฉนดก็ดีเป็นสค1ก็ดีคือแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เช่นโฉนดก็มีกรรมสิทธิ์แต่สค1นะมีสิทธิครอบครองไม่เหมือนกันนะครับสค1กับโฉนดอ้าวถ้าเราถือสค1แล้วเราอยากได้โฉนดเราจะต้องทำยังไง ที่บางที่มีการเวนคืนที่บางที่มีการห้ามโอน ถ้าโอนไปผลจะเป็นยังไง ที่บางที่ห้ามโอน10ปีแต่เราโอนใน10ปีนั้นเราโอนไปผลจะเป็นยังไงก็ได้เรียนในส่วนของกฎหมายที่ดินการรังวัดที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็แยกออกมาต่างหากคือกฎหมายที่ดินแต่บางมหาวิทยาลัยก็เอาไปรวมกฎหมายทรัพย์สินและที่ดินรวมเป็นวิชาเดียวกันเลย ทั้งหมดนี้ คือวิชาที่เราจะได้เรียนใน คณะนิติศาสตร์เขาเรียกว่าวิชาแกนหรือวิชาบังคับ นี่ส่วนวิชาทั่วไปก็ได้เรียนคณิตวิทยาศาสตร์ก็ว่ากันไปแต่วิชาแกนวิชาบังคับตามนี้ ก็สุดท้ายขอให้กำลังใจทุกท่านการเรียนนิติศาสตร์นั้น ถ้าเราตั้งใจถ้าเรามีความมุมานะมีความวิริยะอุตสาหะในการเล่าเรียน เราก็จะเป็นจบเป็นนิติศาสตร์บัณฑิตได้นะครับเราจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาก็ว่ากันไปแต่ใบเบิกทางที่สำคัญก็คือวุฒินิติศาสตร์บัณฑิตวุฒิปริญญาตรีคือใบเบิกทางชิ้นสำคัญที่สุด สุดท้ายนี้ ผมอยากบอกว่านิติศาสตร์ไม่ใช่วิชาที่ง่ายและไม่ใช่วิชาที่ยากเกินเอื้อมไอ้ยากนะมันยากแน่นอนแต่ไม่ได้เกินเอื้อมแต่ถ้าเราตั้งใจเรามีความขันติมีความมุมานะในการเรียนต่อให้ยากเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะคว้านิติศาสตร์บัณฑิตมาเป็นของเราได้ สุดท้ายนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ